แบบว่าตายโหงหลุดซะ
ตายโหงเลยล่ะ
แม่นแม่น
ถือยาเขาที่ไหน
เออถือยาเขาบ่เคยฝันจักเทื่อ มาฝันเกี่ยวคืนบ่เคยจักเทื่อได้ตั้งแต่เธอตายมา
ครับ
อ้ายเจ้าของนี่ล่ะ อย่างนี้คันเธอยังก็สิอายุก็74 75นี่ล่ะอย่างนี้
ครับ
เออ75ปีคันเธอยังว่างนี่ล่ะ
ครับ
คันมันเธอยังตายมาจักปี พุ้น คันยังก็75ปี เพิ่นว่ามาบอกเด็ก มาบอกเด็กขี่ควายมาอย่างดีสิไปเฮ็ดนาว่าซั่น
ครับ
สิไปเฮ็ดนาคนข่อยว่าซั่น ไปเฮ็ดนามาบอกเด็กก็สิไปไถนาว่าซั่นบอกเด็กตัวไหนล่ะหมอนตัวบอกตัวไหนล่ะตัวมักตัวไหนล่ะโอ้ย คิดว่าเป็น54กับ957นะว่าซั่น
54 957
แม่น
ครับ
54กับ957ห่วยตัวว่า มักกูมักก็ซื้อลองมาเด้อว่าซั่นออกคักได้เด็กตัวนี้ว่าซั่น
สองตัวนี่54
แม่น
สามตัวนี่
957
957
แม่น
ครับ
957
957
กับ 54
เจ้าของก็หูเมื่อคือมาห่วย ก็เลยไปเว้ากับแม่บ้านว่าเขาบ่เคยฝันจักเทื่อมันตายมานี่ตายมานี่เป็น10ปี20ปีบ่เคยเห็น
อันนี้งวดที่สามเนาะครับทองมีสามดาว
มาฝัน
ค่ะ
งวดที่สามครับ
เออ